สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ ผมออฟครับ ผู้จัดการสมหวังครับ กับทีมงานฟอร์ดลำลูกกาคลอง4ครับผม วันนี้พามาชมครับเอเวอเรสต์สปอร์ตครับ สีบรอนซ์หล่อครับคันนี้หล่อๆเลยครับ เข้ากับยุคสมัยครับ หล่อสไตล์ normal normal ครับคันนี้จัดแบบเบาๆ ไม่หนักครับคันนี้เน้นเดิมครับ เน้นเดิม เพราะคันนี้เป็นเอเวอเรสต์สปอร์ตอยู่แล้วค่อนข้างหล่อมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ กระจังหน้านะครับ รมดำครับ กรอบป้ายลูกค้า request มาครับ จัดให้ bad bad ไปนะครับ ล้อครับฟูเอลครับ ตรงยุคตรงสมัยครับ ขอบ 20 ครับ รัดด้วยยางมอนเตอร์ครับ จับจ้าบไปครับคันนี้ สวยๆครับ มีคิ้วล้อครับ ขนาดเล็กเสริมหน่อย ตัดความเลี่ยนครับหล่อครับคันนี้ เข้ากับยุคสมัยครับช่วงนี้ New Normal ครับ เรียบๆหรูๆสไตล์หรูๆครับ ไม่ต้องเยอะแยะอะไรครับ แค่นี้ก็หล่อแล้วเอเวอเรสต์เรานะครับ สนใจแบบนี้ สอบถามได้ครับ ทีมงานสมหวังครับ เบอร์อยู่ใต้ล่างครับ ยินดีให้บริการทุกท่านครับผม ขอบคุณครับ